หนูมาลีไปโรงเรียน อนุบาล2เล่ม1
เปิดเทอมใหม่แล้วชัยโย
หนูมาลีร้องขึ้นอย่างดีใจ พร้อมกับลุกขึ้นจากที่นอนบิดซ้ายบิดขวา เดินเข้าห้องน้ำอย่างไม่รีรอ หนูมาลีแต่งตัวเสร็จเดินลงมารับประทานอาหาร พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ขาหนูมาลีอยากไปโรงเรียนเร็วๆจังเลยค่ะ หนูมาลีจะได้ไปพบกับเพื่อนๆ
หนูมาลีคิดถึงเพื่อนมากๆ ไม่ได้เจอกันตั้งนานค่ะ
หนูมาลีพูด ถ้าหนูมาลีอยากไปโรงเรียนเร็วๆ หนูมาลีก็รับประทานอาหารสิจ๊ะ คุณแม่เตรียมข้าวต้มกุ้งไว้ให้หนูมาลีนะคะ อ้อ แล้วอย่าลืมดื่มนมที่คุณแม่เตรียมไว้ด้วยล่ะ คุณแม่พูด
ได้ค่ะ
เมื่อหนูมาลีรับประทานอาหารเสร็จแล้ว หนูมาลีก็หันไปบอกคุณพ่อว่า
คุณพ่อคะ หนูมาลีรับประทานอาหารหมดแล้วนะคะ หนูมาลีไปรอคุณพ่อคุณแม่ที่รถนะคะ
ได้สิลูก เสร็จแล้วคุณพ่อกับคุณแม่จะรีบตามไป
คุณพ่อพูด ที่ห้องเรียนของหนูมาลีมีเพื่อนๆมากันค่อนข้างมากแล้ว มีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่บางกลุ่มคุยกัน บางกลุ่มนั่งดูหนังสือนิทาน บางกลุ่มนั่งเล่นของเล่น หนูมาลีเดินเข้าไปทักทายเพื่อนๆด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หนูมาลีมาถึงห้องแล้วนะคะ
เพื่อนๆหันมากล่าวสวัสดีกับหนูมาลี แล้วจับกลุ่มทำกิจกรรมกันต่อ จนกระทั่งเสียงกริ่งโรงเรียนดังขึ้น พวกเพื่อนๆของหนูมาลีช่วยกันเก็บของเล่นเข้าที่ จากนั้นหนูมาลีและเพื่อนๆในห้องเรียนทุกคนพากันไปเข้าแถวกลางสนามเพื่อเตรียมตัวเคารพธงชาติ สวดมนต์ฟังคุณครูพูดกล่าวต้อนรับการเปิดเทอมใหม่ของพวกเด็กๆ หนูมาลีและเพื่อนๆพากันเดินแถวขึ้นห้องเรียนและนั่งรอคุณครูอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย คุณครูเดินเข้ามาในห้องพร้อมกล่าว สวัสดีจ้าลูกศิษย์ตัวน้อยที่น่ารักของคุณครู เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูหรือยังคะ เด็กๆในห้องทุกคนต่างนั่งนิ่ง ไม่มีใครตอบ มองหน้ากันไปมองหน้ากันมา หนูมาลียกมือขึ้น บอกกับคุณครูว่า
หนูมาลีรู้จักชื่อคุณครูค่ะ คุณครูชื่อว่า คุณครูใจดีใช่ไหมคะ
ใช่เลยจ้ะ เด็กๆปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ แล้วหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อหนูมาลีค่ะคุณครู
หนูมาลีแนะนำตัวเอง แล้วคุณครูก็แนะนำตัวเองให้เด็กๆในห้องได้รู้จักอีกครั้ง คุณครูชื่อว่า คุณครูใจดีรักความสุขนะคะ คุณครูมีชื่อจริงกับชื่อเล่นเหมือนกันเลย คุณครูจะมาเป็นคุณครูประจำชั้นของพวกหนูๆนะคะ คราวนี้พวกหนูๆต้องแนะนำตัวเองให้คุณครูรู้จักบ้างล่ะ ต้องแนะนำชื่อจริง นามสกุล และชื่อเล่นด้วยนะคะ เด็กๆในห้องออกมาแนะนำตัวกันทีละคน เมื่อเด็กๆแนะนำชื่อตัวเองกันครบทุกคนแล้ว คุณครูใจดีบอกว่า คุณครูจะบอกสัญลักษณ์ประจำตัวให้พวกหนูๆได้รู้จักกันก่อนนะคะ คุณครูจะติดสัญลักษณ์ของเด็กๆไว้ที่เครื่องใช้นะคะ เด็กๆจะได้หยิบของใช้ตัวเองได้ถูกต้อง หนูมาลีรีบยกมือถามคุณครูทันที
คุณครูคะ สัญลักษณ์ของหนูมาลีคืออะไรคะ
ใจเย็นๆนะคะหนูมาลี พวกหนูจะได้รู้จักสัญลักษณ์กันทุกคนค่ะ คุณครูหันไปพูดกับหนูมาลี แล้วคุณครูก็เริ่มบอกสัญลักษณ์ให้เด็กแต่ละคนได้รู้จัก แล้วนำของใช้ประจำตัวเด็กแต่ละคนออกมาแนะนำให้เด็กได้รู้จัก โดยมีแปรงสีฟัน แก้วน้ำ และชุดนอน หนูมาลีได้สัญลักษณ์เป็นรูปกระต่าย หนูมาลีดีใจมาก เลยกระโดดเป็นตัวกระต่ายไปมาอยู่ในห้องเรียน จนคุณครูและเพื่อนๆ พากันหัวเราะอย่างมีความสุข
เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะลูกนิทานของครูไม้นั้นสนุกไหมคะเด็กๆสนุกใช่ไหมคะนิทานของครูไม้มีชื่อเรื่องว่าอะไรคะเด็กๆหนูมาลีไปโรงเรียนเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าสิ่งแรกที่เรามาโรงเรียนเราควรทำอย่างไร เด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราควรทำเมื่อเรามาโรงเรียนวันแรกนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ สิ่งที่เราควรปฏิบัติตนเมื่อไปโรงเรียนวันแรกนะคะ ก่อนอื่นเมื่อเราไปถึงโรงเรียน ก่อนเราจะเข้าห้องเรียนเราก็ต้องเจอใครก่อนคะ ใช่แล้วมันต้องเจอคุณครูที่ยืนอยู่หน้าโรงเรียนซึ่งเป็นคุณครูเวรประจำวันใช่ไหมคะ เราเจอท่านเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ พนมมือไหว้ทำความเคารพคุณครูก่อนเข้าห้องเรียนใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เวลาพอเข้ามาถึงห้องเรียนแล้ว เราต้องทำไงต่อคะ เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย ดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องเรียนใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียนขณะที่คุณครูกำลังสอนใช่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราจะยกมือตอบคำถามหรือเวลาสนทนาพูดคุยกับคุณครู ต้องมีหางเสียงเสมอนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องค่ะนะคะ ค่ะ เวลาเราไปซื้อขนมหรือซื้ออาหารหรือเวลาไปซื้อของตามที่ต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียนนั้น เราก็ต้องรู้จักอะไรคะ เข้าแถวตามลำดับมาก่อนได้ก่อนมาหลังอยู่หลังนะคะ เด็กๆไม่แทรกแถวกัน ทั้งหมดที่คุณครูมายบอกไปนะคะ เป็นการปฏิบัติตนเมื่อมาถึงโรงเรียน ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เด็กๆต้องทำนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูมายค่ะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกัน เป็นกิจกรรมง่ายๆเลยค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับชื่อจริงชื่อเล่นใช่ไหมคะ หรือชื่อฉันชื่อเธอใช่ไหมลูก วันนี้อุปกรณ์ของครูมายมีแค่2อย่างเท่านั้นครูมายจะให้เด็กๆค่ะ ฝึกเขียนชื่อจริงและชื่อเล่นของตัวเอง โดยอุปกรณ์มี 1 กระดาษสีขาว กระดาษ A4 หรือรีไซเคิลก็ได้นะคะ 2 ดินสอ เป็นดินสอกด ดินสอไม้ และก็ยางลบไว้สำหรับลบเวลาเด็กๆเขียนผิด ให้เด็กๆค่ะ ฝึกเขียนชื่อจริง นามสกุล และก็ชื่อเล่นลงในกระดาษ A4 ตัวใหญ่ๆ เขียนสวยๆ หัวกลมๆ ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งลงมาในอัลบั้มในไลน์นะคะลูก ส่งมาโชว์เพื่อนๆว่าเนี่ยหนูอ่ะเขียนเสร็จแล้วนะ สวยด้วย เอามาโชว์แลกเปลี่ยนความน่ารักซึ่งกันและกัน วันนี้กิจกรรมของครูมายก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย